โอเค สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยกันทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้ว RX 782 นั่นเอง วันนี้เรากลับมาอีกแล้วนะครับ กับเกม Honkai Impact นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมาสอนเคลียร์ quest 1,000 combo กันนะครับ โอเคนะครับ quest 1,000 combo เนี่ย มันจะไม่โผล่ออกมาใน achievement ของเรานะครับ จนกว่าเราจะทำเสร็จนะ โอเค มันเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวผมขึ้นรูปไปให้ดูก็ได้ โอเคนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับ ในการเคลียร์ quest 1,000 combo เนี่ย มันจะต้องมี 1 ครับ ยามาบุกิ armor 2 ครับ อาวุธปืนประเภทเลเซอร์นะ เราจะมาอธิบายกันนะครับ ว่าทำไมเราต้องใช้ 2 ตัวนี้นะครับ ก็ยามาบุกิ armor เนี่ย เป็น Valkyrie ที่มี skill ติดตัวพิเศษนะครับ ก็คือมันสามารถมีโล่ไว้ป้องกันการ knockback ได้นะครับทำให้ตอนมันโดนโจมตีเนี่ย มันจะไม่ติด stun นะครับทำให้มันเคลียร์ quest ได้ง่ายขึ้น นั่นแหละ ส่วนอาวุธเนี่ยที่ให้ใช้เป็นเลเซอร์นะ เพราะว่ามันจะได้เอาไว้ตอดศัตรูได้เร็วนะครับ เพราะว่าใช้เป็นประเภทชาร์จเนี่ยมันจะกว่าจะยิงได้มันนานเนาะ ส่วนพวก stigma เนี่ยใช้เป็นอะไรก็ได้นะ แต่ใช้เป็นพวกประเภทธาตุก็ดีนะครับ พวกธาตุไฟ ธาตุน้ำแข็ง ธาตุสายฟ้าเงี้ย มันเอาไว้เจาะตัวให้มีโล่เข้านะครับทำให้มันเคลียร์ง่ายขึ้นอีกนะครับ ส่วนเรื่องด่านเนี่ยผมจะแนะนำเป็นด่านนี้นะ ผมแนะนำเป็น S25 จากบทที่ 2 เสียงจากนิทรานะครับ เป็นระดับ Supreme เนาะ ผมเลือกด่านนี้เนี่ยเพราะว่ามันค่อนข้างง่ายนะครับ เพราะมันมีตัวบางๆเยอะเนาะนั่นแหละ แล้วอึดด้วย มีแต่พวกช้าๆนะครับ เพราะว่ายิงยาวๆ ระยะเวลาในการเคลียร์ quest เนี่ยใช้ประมาณ 5-6 นาทีนะครับ ถ้าทำได้เนี่ยมันก็จะเคลียร์ไปเลยนะครับ แต่ขอเตือนไว้อีกอย่างนะครับ เวลาเราเคลียร์ quest เสร็จแล้วเนี่ย ถ้าเราทำถึง 1,000 combo แล้วเนี่ย เราให้เรารีบจบด่านนั้นนะครับ ถ้าเราไม่จบเนี่ยเลยเราแพ้ในด่านนั้นเนี่ย
มันจะเป็น
quest 1,000 combo เราเนี่ยจะเสียทิ้งเฉยๆเลยนะครับ ข้อนี้ระวังไว้ด้วยนะครับ นอกจากนี้ที่เหลือจะทำอะไรกันเองก็ผมไม่จำเป็นต้องบอกเนาะ เพราะยังไงก็ทำเป็นกันอยู่แล้วแหละ ผมรู้ว่าทุกคนเก่ง สู้ๆนะครับในการเคลียร์ quest นี้นะครับ ถ้าทำได้ตั้ง 200 เพชรเลยนะ เอาไปเปิดกาชากันสบายๆครับ ขอให้โชคดีในการเปิดพี่เมย์นะครับทุกคน